นอนนอนเดี๋ยวคุณตาดำเดี๋ยวสิบอกให้ ยิ้มหวานอย่ามาพูดดีเลย <laughs> อย่ามาพูด วันนี้หนูอาบตั้ง3 รอบพี่
เรียกว่าอะไร
รุ่นนี้นะฟาร์ม
ย้ายมันมาบ่อยดูเสียงไปหน่อย โดน โดนทั้งวันเลยวันนี้
อ้าว เห็นได้ไงคุณอยู่คนละที่ อย่าเยอะพี่ฝน
เฮียนั่งเป่าเลยว่า
คิดถึงหนูนะสิถึงมาหยอกเนี่ย คิดถึงหนูนะสิ ถึงมาหยอกหนูเนี่ย นอนไม่หลับแล้วเซ่
บอกสวย
หนูวันหน้ามา วันหน้ามา
เป็น
หน้ามา
อยากขาย
อะไรพี่ฝน ยังไม่นอนหรอพี่ ไม่หลับไม่นอนไง ไม่หลับไม่นอนเลยไง ยัง คน นั่งเล่นกับเพื่อนจะมาจีบอ๋อค่ะ กินข้าวแล้วบ่ พี่ถึงกินข้าวยัง
ไม่หยอก
ทำไมไม่กิน พี่กินยอดข้าวเหรอ พี่ไม่กินข้าวแต่พี่กินยอดข้าวใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
เขาบอกที่นายเถอะ
สวัสดีค่ะที่ห้อง น่ารักขอบคุณค่ะ
อยู่ข้างล่างแล้วติด
น่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ช้างทอง
พอขายได้ก็มาใหม่ ไม่ได้มาหลายวันเลย
สวัสดีค่ะเอ้ยจะจำไม่ได้ โอ้ยไปเปลี่ยนรูปมาไหมบอกคุณจืออะไรไหมสวัสดีค่ะคุณสอน ทำงาน
สวยขาย
ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณจำไม่ได้เลยนะเนี่ย สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ จึงจำไม่ได้เลยว่าใคร ไปเปลี่ยนรูปมาใหม่เหรอ จำไผ่มาได้จำเจ้าแหละ <laughs> เปลี่ยนรูปเนาะไปเปลี่ยนรูปมาใหม่คิดจะเป็นพี่วิทย์ก็จะทักมาสวัสดีค่ะพี่วิทย์ <laughs> บอสอน <laughs> เบิ่งเขา
มามีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหม
เขาจะให้บอสอนอันนี้ให้อยู่อ่ะบอสอนกับพี่วิทย์ยิ้มให้หนูดีคนละตัว พี่มานะโอเคค่ะจัดให้เราเนี่ย เรียกน้ำโชคนะพี่
โอ้ยถามหาเธออยู่ อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้อยู่ไหนหนูก็อยู่นี่แหละ
แป๊บแป๊บ
สวัสดีค่ะ พวกพี่สองคนในคนละตัวดิ กล้ายิงให้หนูไหมไม่กล้า ไม่มีใครกล้าเลย มันเป็นเลขน้ำโชคนะพี่วิทย์พี่วิทย์ไม่รู้หรอ